โอเคครับ อยู่กับผม Z BOSS GAMER อีกชั้นอีกเช่นเคยนะ อืม นะ วันนี้เราก็อยู่ในเกมอะไรก็ไม่รู้ที่แบบว่า มันค่อนข้างที่จะคล้าย จี ที เอ นะ จริงๆนะผมก็มี จี ที เอ แหละ แต่แม่งโคตรแหลกอะในมือถืออะ มาดิชนแม่งเลย ไปปล้นรถกันดีกว่านะ เออ เนี่ยไอสัญญาณที่เป็นรถแดงไอเหลืองๆเนี่ยก็จะเป็นรถติดดาวนะ คือปล้นมาบางทีก็สี่ดาวบางทีก็ห้าดาว เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เอเค เปิดรุ่นรับอาวุธงั้นเหรอ อืม มันเป็นโฆษณานี่ ไม่ค่อยอยากได้ ผมก็ทำการซื้อปืนลูกซองที่เรียบร้อย อันนี้ราคาแสนห้านะ ก็ซื้อหลายอย่างแหละ ขอดูก่อน ตำรวจอยู่ไหม โอ้โห ตำรวจอยู่ โคตรเซ็ง เฮ้ย รถโคตรสวย อันนี้เคยปล้นมาแล้วรอบหนึ่งนะ ซึ่งมันก็ระเบิดอีกเช่นเคยว่ามันติดสี่ดาวนะ อันนี้สี่ดาว อ่ะ ผมติดสี่ดาวแล้ว ต้องรีบซิ่งไปแล้ว รีบไปก่อน เดี๋ยวรถทหารมา โคตรเร็วอะคันนี้ เสียอย่างเดียวคือมันจะชนเยอะมากนะ แหม เดี๋ยวเราหลบๆกันดีกว่า ติดสีดาวไม่ใช่ว่ามันจะง่ายๆนะ โคตรยากเลย บางที ก็เผลอยากกว่าห้าดาวด้วยซ้ำ ดูซิว่าผมจะรอดไหม เย็ดลวด เอ้ยไม่ใช่ดิ รอด เออ ลิ้นพันไปทั่วเลยนะ อ่า ผมก็รอดนะ ได้รถสี่ดาวมาใช้ฟรีๆ ถอยหลังดีกว่า อืม อืม อ่า อ่ารถคันนี้ค่อนข้างที่จะบางมากนะ ชนอะไรก็รถ ก็ยังว่าแหละ รถแรงเนาะ เดี๋ยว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  โอเค ลงมาได้แล้ว หลังจากนี้เราก็ไปขับเล่นกันนะ ไปขายรถดีกว่า จะได้ตังค์เท่าไหร่กัน เปิดแมปมานะ นี่คือจุดขายรถ โอ้โห ขายได้โคตรเยอะ ห้าหมื่นเลยเหรอ ปกติคันอื่นผมขายได้แค่สี่หมื่นนะ คันนี้แม่งล่อไปห้าหมื่นเลย แถมติดสี่ดาวด้วย โคตรคุ้ม วันวันวัน ไปครับไปไป ก็หาโหลดได้ตาม Play Store นะ อืม เกมนี้มีพื้นที่ประมาณสองจิกกว่าแหละ ก็ค่อนข้างจะเยอะแหละพื้นที่ ขายรถกัน อันแน่ผมจะเอาสองแสนห้า ผมจะดูโฆษณาแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมตัดไปแล้วกันตอนได้เงิน โอเค ผมก็ได้เงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อืม แต่เสียดายอย่างนึงคือไอ้ที่ต้องการสองแสนห้าเป็นโฆษณานะ แต่ผมดูโฆษณาไม่ได้ก็เลยได้มาแค่ห้าหมื่น อืม ผมจำได้ผมซื้ออาวุธปืนลูกซองนี่ไง นี่ผมซื้อปืนนี้นะก็ ราคาประมาณ แสนห้าบอกไว้ต้นคลิปแล้วนะ ผมก็ทำการไปซื้อเฮลิคอปเตอร์อันนี้มานะ อ่า ผมจะมาเกียนนะครับ นี่ อ่ะ ผมซื้อเฮลิคอปเตอร์มาสอง สองแสนกว่านะ ไม่ใช่สิ ประมาณ แสนกว่าๆเกือบสองแสนนะ รวมค่า ค่าแบบบอกพื้นที่ก็ประมาณสองแสนพอดีอะ มา ผมมาป่วนครับ ปืน มัน ปืนที่แถมมากับ ไอ้ฮอเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจเนี่ย ก็จะเป็นปืนกระปินนะ ยิงแม่งยับไม่ยับอะกูบอกเลยตานี้กู เอาจริงอะ คลิปนี้มีคำหยาบแน่นอนนะ คอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้เลยตามสบาย มาดิ มาดิ ตอนนี้แค้นตำรวจมาก ตอนนี้หาตำรวจก่อน เอาตำรวจให้ได้อะตอนนี้ ปิดดิลำโพงวิน รำคาญมากเลยตัวแบบขับพวกเฮลิคอปเตอร์เรามันนะ ยิงแม่มเลยยิงแม่มยิงยิงยิงคานคานเอาคานแต่ไปดิเสือ ไหนไหนตำรวจอะ เพราะว่าหุ่นนะหุ่นหนานะกูยิงแม่งให้ร่วงเลย อืมอืมยิงโชว์เลยแม่งรถรถชนกันยับแม่ยับอะ ไปยิงรถบัสดีกว่า รถบัสอันนี้ก็ถ้าจะซื้อก็สองแสนกว่าเช่นเคย ยิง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 ครับอือหือ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วตำรวจ รถมอไซค์กากาคันนึงอะ มาดิมาดิอืมยิงโชว์ยิงโชว์ อ่าตีแล้วตีดาวแล้ว ก็มาดิคุณทำอะไรได้คุณตำรวจ ให้รู้ไปว่าใครมัน เจ๋งกว่ากันเจ๋งกว่ากัน มาดิผมล็อกเป้าอ่ะผมล็อกล็อกเป้าคุณตำรวจอ่ะ เดี๋ยวเผาคุณตำรวจให้ตายคารถเลย โอ้มติดสองดาวแล้วไปดีกว่า หมั่นไส้หุยโดนยิงโดนยิง ไปแล้ว นะก็เป็นอะไรที่โคตรจะเกรียนเลยนะ สำหรับแกล้งตำรวจนะเวลาเรา สมมติว่าเราโดนแบบโดนไล่จับแล้วก็ไล่ยิงแม่งเลยถ้าเรามีเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เนี่ยอืมโคตรโกงอะ หลบหนีสบายครับอืม ถ้าแบบไม่ติดสี่ดาวนะจะมีเฮลิคอปเตอร์บินตามเรามา ไป เดี๋ยวลงไปที่ที่นึงกว่านี้ก็อัปเดตไปเยอะแหละนะ บินต่ำลงดีกว่า จะได้เห็นชัดๆว่าด้านล่างมีอะไร อืมเฮ้ยอันนี้มันอะไรเนี่ยเอเลี่ยนอะไรเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นอะไร ยานเอเลี่ยนเหรอ เฮ้ย เจ๋งว่ะ ยู เอฟ โอ เนาะ ต้องใส่อัปเดตไปเรื่อยๆน่าจะมียาน ยู เอฟ โอ นะ เออน่าสนใจนะน่าสนใจ ก็ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะอืมก็ ตรงนี้ก็จะเป็น จานสัญญาณอะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะติดต่อกับเอเลี่ยนมั้ง <laughs> เดี๋ยวบินสูงกว่านี้ก่อน จอดตรงนี้แหละ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ บินไปวันนี้สิ ขับยากชิบหายเลย เออแค่นี้แหละดู ไปเอาตรงนี้กันจะได้ตังค์นะ นี่ตังค์แค่ห้าร้อยเอง จอกว่ะ ขับเฮลิคอปเตอร์ต่อดีกว่า ถล่มแม่งไอ้ยานี่เอเลี่ยนเอเลี่ยนเฮียเนี่ย ยิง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  มาดิ ไหน รถกันไหนมันซ่า แล้วผมจะเปลี่ยนจากเฮลิคอปเตอร์กลายเป็นรถแล้วกันไปขับรถบัสกันส่วนเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเหรอ คิดเหรอว่าผมจะเก็บไว้ ก็ยิงทิ้งดิรออะไร ถ้ามันพังยากมากๆก็ผมมีอีกวิธีนะ ถ้าพังยากมากๆแล้วก็ บินไปสูงๆโดด ผมมีร่มชูชีพอยู่ส่วนเครื่องบินก็ ก็เป็นซากอะ ไหนตุ้มด้านล่างเนี่ยเห็นแล้ว ซากมันระเบิด ก็เดี๋ยวมาเสกรถบัสกัน อื้อหือมันลงช้าจังวะ ลงช้าจังวะ ลงอย่างช้าเลยเดี๋ยวตัดไปแล้วกัน คลิปมันจะไม่ต้องยาว ก็ลงถึงพื้นไปแล้วนะ ส่วนร่มชูชีพก็จะตกลงดินนะ มา มาเสกกัน เข้ามาหน้าพื้นแล้วก็เลื่อนไปตรงรถนะ ก็จะเห็นรถบรรทุกตรงนี้นะ ก็เลื่อนลงไปอีก ไม่ รถบรรทุกใช้ที่สูงสองหมื่นก็ไม่เป็นไร ยอมเสียสองหมื่นนะวะ พอดีบ้านรวยนะ อืม นั่นก็เป็นรถบัสนะ ส่วนเฮลิคอปเตอร์ก็ช่างมันนะครับ บ้านผมรวย อืม ซื้อรถบัสมาขับเล่นอ่ะ อืม โทษที มันเดินช้าจังวะ เนาะ อยากขึ้นรถบัสเร็วๆแล้ว ไป อันนี้ครับ ชนยับแม่ยับ รถบัสซิ่งมาแล้ว เกกาวะเกกะ อืม เร่งความเร็วดิ เร่งความเร็ว เร่งความเร็ว อืม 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 เบียดไปดิ เออ เบียดไป อย่าคิดจะแซง รถบัสแหกโค้ง โอ้โห รถบัสชน รถบัสชน ดิฟ รถบัสดิฟ ดิฟยาวเลย เฮ้ย ดิฟ โอ้โห ไม่ ไม่ทันนะ ตอนนี้รถบัสจะพังแล้วเนี่ย โอ้โห หลอดเลือดรถบัสเนี่ย หักโค้ง หักโค้ง ดิฟหน่อยรถบัสดิฟ โอ้โห รถลอยครับ อืม มันสุดยอดจริงๆ โอ้โห โอ้โห รถไก่ย่างครับ ตอนนี้ รถไก่ย่าง ขับเร็วๆเลย ขับเร็วๆเลย อ่า ขับไปชนแล้ว โอ้โห โอ้โห ตก ตกวะเนี่ย ตกวะเนี่ย อืม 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 ยิงมั่มเลย ดิฟ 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 ตอนรถใกล้จะพังมันดิฟง่ายมาก ดูเลย ดิฟแบบ ดิฟแบบยาวมากอะ ไม่น่ามาชนหินเล็กๆ วันนี้คือสัญญาณเตือนให้ส้มอะนะ จะไม่ขีดเขียวๆกระพริบกระพริบ อย่ามาขวางทาง รถบัสซิ่ง เอาเอารถ รถ รถไก่ย่างแล้วจ้า บุ้มไปเลย บุ้ม บุ้ม อย่าแท็กซี่ครับ แท็กซี่ โอ้ รถระเบิดนะ อันหนึ่ง เดี๋ยวปล้นรถคันหนึ่งอะ โอเค เอ้ย อย่าเพิ่งไป โอ้โห ไม่ทันอีกแล้ว โอ้บี เอ๊ะ ไปคันนี้ก็ได้วะ ก็ขอจบคลิปด้วยการขโมยรถไอ้เจ้านี่นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ บาย